ที่สุดของแจ้ 2 คิวไทยสร้างประวัติศาสตร์ ยืนหมายเลขหนึ่งวงการสนุกเกอร์โลก มิ้งสระบุรี ครองประเภทมืออาชีพ และพลอยขอนแก่น เป็นท็อปในรุ่นเยาวชนโลก ติดตามกันได้เลยนำเสนอโดย รถยนต์ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชัน เต็มพลัง Smart Hybrid ขนมปังฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น www.beelamsingtv.com ดูวันนี้ พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกไอ้พีท ท่านผู้ชมครับ ณัชชารัตน์วงศ์หฤทัยหรือว่ามิ้งสระบุรี ขึ้นยืนหมายเลขหนึ่งโลกอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ด้วยคะแนนสะสมรวมทั้งสิ้น 60,125 คะแนนครับ หลังจากจบการแข่งขันที่ซิดนีย์และเธอนั้นผ่านเข้าสู่รอบ 8 คนสุดท้าย เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์อย่างเป็นทางการครับ ที่นักกีฬาหญิงไทยเป็นมือหนึ่งสนุกเกอร์โลก อย่างที่เราเคยรายงานไปก่อนหน้านี้ ซึ่งตอนนั้นนั้นยังถือว่าเป็น unofficial อันดับ 2 ครับก็คือเรนเน่ เอเวนส์ของอังกฤษนะครับได้มา 60,000 คะแนน อันดับ 3 คืออึ้งอองยี่จากฮ่องกงนะครับ 54,250 คะแนน อันดับ 4 รีเบคก้าเคนนาของอังกฤษ 45,625 คะแนน และอันดับที่ 5 เจมี่ฮันเตอร์ของอังกฤษเช่นเดียวกันครับ 38,563 คะแนน ขณะที่พลอยขอนแก่นนะครับ พลอยชมพูเหล่าเกียรติพงศ์ขยับขึ้นมาเป็นอันดับที่ 7 ในมือ ranking โลกแล้วนะครับ หลังจากที่เธอได้แชมป์รายการนี้มีอยู่ 27,000 คะแนน นักกีฬาไทยอีก 2 คนนะครับ ใบพัดศรีราชา สิริภาพรนวลทคำจันทร์ ตอนนี้อยู่ที่อันดับ 11 ของโลก มีอยู่ 19,100 คะแนน และแอมร้อยคูวรัตนันสุภกิจธเนศ อยู่ในอันดับที่ 61 มี 3,500 คะแนน สำหรับ ranking หญิงโลกนะครับ มีนักกีฬาอยู่ทั้งสิ้น 176 คนด้วยกัน รายการต่อไปนะครับจะแข่งขันที่ประเทศไทยถึง 2 รายการเลยครับ จัดขึ้นโดย High End Snooker Club ต้นสังกัดผู้ให้การสนับสนุนน้องมิ้งสระบุรีนะครับ เริ่มจากรายการแรกครับ วันที่ 25 ถึง 27 กุมภาพันธ์นี้ ในศึกชิงแชมป์โลก หรือว่า Women Snooker World Cup 2023 และรายการที่ 2 ครับ รายการ World Women Snooker Championship ในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 4 มีนาคมนี้ โดยทั้ง 2 รายการนะครับ จะจัดขึ้นที่ High End Snooker Club วังหิน กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์มหินทรายุทธยามหาดิโลกภพนพรัตน์ราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิตสักทัตยวิษณุกรรมประสิทธิ์ส่วนอีกหนึ่งประเภทครับทำไมเหนื่อย ในประเภทเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีครับ ปรากฏว่าพลอยขอนแก่นขึ้นหมายเลขหนึ่งของโลก อย่างเป็นทางการครับ แล้วก็เธอยึดตำแหน่งนี้มาพักใหญ่แล้วนะครับ หลังจากครองแชมป์ที่ซิดนีย์2รายการนะครับ ในศึกเอเชียโอเชียเนียนะครับ ด้วยการมี 60,125 คะแนน ตามมาด้วยโซคิลลิงตันจากอังกฤษ 30,400 คะแนน และชานอนเมดคาลจากอังกฤษ 27,750 คะแนน เท่ากับว่านี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ครับ ที่นักกีฬาหญิงของไทยขึ้นเป็นมือหนึ่งของสนุกเกอร์โลกทั้ง 2 รุ่น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามรายการสดครับของ B แหลมสิงห์ไลฟ์ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ 12:30 น.อย่าพลาดนะจ๊ะ พี่ทิศเอ้ย <laughs>